นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสาอุกาสามหาจุลสังกาศลาซาอานาคาและคุดนาคพระพักพร้อมทุกแห่งอินแก้วแต่งไขอัฏฐนิกรเป็นคำสอนแห่งพระพุทธองค์ปงไว้แต่ก่อนกาบทั้งเทพพระทนไทยและขุดนาคเคาะหลายๆทวนที่บรสุดกาบทั้งเทพพระบุตรทั้งเทพพดา ทั้งพญาอินทร์ทั้งพญาพรหมทั้งพญายมกับพญาเวททั้งพญาปัจเจกและพระกระจายมาคุณหลายเหลือแล น้ำเก้าเมนีชื่อว่าน้ำทิพย์น้ำสิบแม่น้ำนี้ชื่อว่าน้ำแก้วไหลแจ้วแจ้วไหลออกมาหาคงคาหาแม่น้ำนี้ลำเลิศกลัวแม่น้ำทั้งหลายทั้งคำเป็นและคำตายก็โผดได้องค์สัพพญุเจ้าว่าให้กูโผดคนพระโมคคัลลาอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์พระตถาคตาองค์เคยสัมหะพระเพข้าเศึกศัตรู สมผู้ที่เปสัพเพสัตตาอุญะอุมุมะอะญะปะญะปะมุมะกุกาพุทธังสาธุกังปะมะลูปามามูลละมุลังอุทกัง แม่น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำออกบ่อขจัดสการหนักหนามีศรัทธามาลาดวงดอกนอกนั้นแม่นเสื้อผ้าแลเงินคำให้ไปจำศีลกินท่านให้แจ้งจอดขอให้ฮอดพ่อแม่แก่กว่านั้นครูอุปสาอาจารย์ทั้งวิมานอยู่ในผาสาทขออย่าได้ขาดแคล้วแล้วแลลืมเสียกับทั้งขวัญผัวเมียแลลูกน้อยทั้งขวัญเงาสูตรตำราพญายำแม่น้ำอันนี้ น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเกศแก้วจุฬามณีน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำนางธรณีฤทธิแห่งกาเกตเก่า น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพระเจ้าไหลออกมามัทยันการเข็ดยำในมนุษย์น้ำอันนี้บริสุทธิ์ทุกอย่างน้ำอันนี้อยู่ทางสร้างวังหินน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำกับแก้วบัวไขภายในมีพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า ภายนอกมีเทพพระบุตรเทพพดาองค์เคยสัมหะผาแพ้ข้าศึกศัตรูในทิศทั้งสี่ให้ลือเขตโหดสมเด็จสังฆราชคูในห้องก็แม่น้ำอันนี้โหดในห้องศาลาก็แม่น้ำอันนี้หดเท้าพญาราชาให้ขึ้นเสวยราชก็แม่น้ำอันนี้โหดคนผอมเหลืองไข่ป่วยคนป่วยเฒ่าป่วยศาลาการก็แม่น้ำอันนี้ โหดลูกหลานโมข่อยขาสร้างมางัวคุ้ยก็แม่น้ำอันนี้โหดบอนสมสางเขาแพ่กวงเหลือเงียก็แม่น้ำอันนี้โหดเสาเฮือนเสาเสียเสาซานและเสาเหล่าโหดก่อนเสาและขี้ไฟก็แม่น้ำอันนี้โหดเครื่องจังไรไหลหลากโคดแก้วเขียวเขาแลนองาก็แม่น้ำอันนี้โหดเครื่องสังขยามาแต่ก่อนอันเป็นของพยศหดแล้วเราลวดคูนขึ้นมาดีคือเก่าเป็นเท่าเราเหลือหลายเหมือนดังเดือนเพ่งงามใสซองเหมือนดังแสงพระสุริยะอาทิตย์พุ่งพ้นขึ้นมาแจ้งโลกสวยงามตามโบราณว่าเดือนดันดาวองค์สัพพัญญูเจ้าจึงว่าสีที่อุทกังน้ำออกบ่อเย็นดีเลิศเลวน้ำสางแก้วเมืองบน คนทั้งหลายถือเสือเมื่อเล่ไหลออกมา อูอาโออามุมะมุนมาสัพพาโทอาสีติสมันตานิธิตา